สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้ว่าสมุทรสาครตั้งคำถามเกณฑ์ฉีดวัคซีนไฟเซอร์มีเงื่อนไขเยอะบุคลากรด่านหน้าจะได้ฉีดสักกี่คนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนายวีระศักดิ์วิจิตร์แสงศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวถึงประเด็นการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดสสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขซึ่งมีการตั้งเกณฑ์สำหรับการเข้าถึงวัคซีนที่ดูเหมือนจะยิบย่อยไปหมดโดยมีการระบุว่าขอเผือกหน่อยเถอะพยายามจะโพสต์ลงเฟซบุ๊กให้น้อยลงเพราะเกรงว่าจะใช้ถ้อยคำรุนแรงไปด่าว่าคนนั้นคนนี้มากไปหรือบ่นมากไปจนคนคิดว่าเราท้อถอดใจแต่ครั้งนี้ขอเผือกสักเรื่องเถอะเราคิดว่าทำกล่องห่วงใยภาคพิเศษเพราะทราบว่าผอ.โรงพยาบาลทั้งสามอำเภอว่าหมอพยาบาลรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิดไปแล้วกว่าสามร้อยคนไม่นับรวมของโรงพยาบาลเอกชนและเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขเลยทำกล่องห่วงใยภาคพิเศษไปมอบให้และยังคงต้องมอบเพิ่มอีกเมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อนนึกดีใจที่เห็นส่วนกลางให้สำรวจบุคลากรทางสาธารณสุขว่ามีจำนวนเท่าไหร่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้จากอเมริกาให้จะเรียกว่าเป็นเข็มสามหรือ booster ก็แล้วแต่ถือเป็นเรื่องน่ายินดีเป็นกำลังใจแสดงออกถึงความห่วงใยได้ชัดเจนแต่ข่าวที่ออกมาตอนบ่ายวันนี้กำหนดหลักเกณฑ์การฉีดวัคซีนล็อตนี้มากมายจนนึกไม่ออกว่าจะเหลือบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ฉีดวัคซีนชุดกำลังใจนี้กี่คนอย่าลืมนะคะว่าโรงพยาบาลหนึ่งแห่งทั้งรัฐและเอกชนสำคัญหมดทั้งหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ยามพลเปแม่บ้านรวมไปถึงบุคลากรของสาธารณสุขทุกระดับตัวเลขที่มีอยู่แล้วตามที่ให้จังหวัดสำรวจไปยึดตัวเลขนั้นเถอะครับส่วนจะไปปรับวัคซีนการฉีดอย่างไรให้เป็นเรื่องที่คุณหมอในจังหวัดจะคุยกันเองหลักเกณฑ์เป็นเรื่องที่ดีแต่ในยามศึกสงครามโควิดเยี่ยงนี้ขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ต้องมาก่อนครับ แฮชแท็ก ผู้ว่าไม่ได้ฉีดด้วยนะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ